ศีขร51 พร้อมชุดจิตอาสา ออก ว.4 ตรวจเยี่ยมประชาชน บ้านระเวียง หมู่ที่ 6 ตำบลระแงง 124 นี้
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมอยากมาเยี่ยมผู้ป่วย
เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้
แขนขาอ่อนแรงเหรอ พูดไม่ได้เนาะ
พูดไม่ได้ พูดไม่ชัด
ครับ เป็นมาหลายวันหรือยังครับ
จ้า เป็นหลายเดือนแล้วค่ะ
หลายเดือนแล้ว
เกิดจากสาเหตุอะไรครับเนี่ย
ในสมองตีบ
โอเคครับ
ก็โรงพัก ทางโรงพักไม่มีอะไรมากครับท่าน
ก็ขอให้หาย
ครับ เป็นกำลังใจ
เอามือ
รับก็ได้ รับ
ภรรยา
ครับ
ครับ
หนึ่ง สอง
ไวๆ นะคะ
ครับ ขอให้หายไวๆ ครับ ก็เล็กๆ น้อยๆ
มีเรื่องเดือดร้อนหรืออะไรไม่พอ อะไรก็ไปบอกที่โรงพักนะครับ อาจจะช่วยได้เล็กๆ น้อยๆ ครับผม ถ้ามีปัญหาเรื่องอย่างอื่นก็บอกได้
หายไวเด้อ หายไวเด้อ
ครับผม
แค่นี้ครับ ไม่ได้มารบกวนอะไรมากครับ น้ำแจกคนละขวดก่อน
แจกคนละขวด
ครับ
เป็นกำลังใจ